วันนี้ทางเราจะพาไปเปิดแฟ้มข้อมูลและเรื่องราวของไคจูตัวแรกที่เป็นศัตรูกับก็อดซิลล่า เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญในภาพยนตร์และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อนเพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Anguirus Anguirus เป็นไคจูแองกิโลซอรัสขนาดยักษ์ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์โทโฮก็อดซิลล่าในปี 1955 ในชื่อเรื่อง Godzilla Raids Again ชื่อภาษาญี่ปุ่นของ Anguirus จะอ่านว่าแองกิลัสมาจากการสะกดชื่อไดโนเสาร์แองกิโลซอรัสในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพื้นฐานของการออกแบบไคจูตัวนี้ และชื่อของมันได้รับการเสนอมาหลากหลายแบบในระหว่างที่กำลังผลิต Godzilla Raids Again นักแสดงคุณโยชิโอะ ซึจิยะ ซึ่งรับบทเป็นฮาจิมะในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เสนอชื่อเกียสโตสสำหรับไคจูตัวนี้ และยังมีชื่อไคจูหลายตัวที่ถูกปฏิเสธและจะถูกนำมาใช้ในภายหลัง โดยมันจะไปปรากฏเป็นไคจูที่อยู่ในมังงะเรื่อง Rampage Godzilla ชื่อภาษาอังกฤษดั้งเดิมที่โทโฮมอบให้ Anguirus ก็คือ Anguirus ดังที่เห็นในหนังสือขายต่างประเทศของบริษัทในปี 1955 เมื่อ Godzilla Raids Again เปิดตัวในสหรัฐอเมริกาในปี 1959 ในชื่อ Gigantis The Fire Monster สื่อโฆษณาสะกดชื่อของไคจูว่า Anguirus เป็นวิธีการออกเสียงในแบบฉบับอังกฤษในช่วงกลางทศวรรษปี 1970 โทโฮได้จดลิขสิทธิ์ชื่อภาษาอังกฤษที่ได้รับการแก้ไขใหม่ว่า Anguirus ทำให้เป็นชื่ออย่างเป็นทางการของไคจูตัวนี้ Anguirus ตัวแรกส่วนหัวของชุด Anguirus ดั้งเดิมใน Godzilla Raids Again ออกแบบโดยคุณเทโซโทชิมิสึในขณะที่ร่างกายสร้างแบบจำลองโดยพี่น้องยางิคันจูและยาสุอิเอะแบบจำลองดินเผา Anguirus ขนาด 2 ชาคุเท่ากับ 60.6 เซนติเมตรถูกสร้างขึ้นและใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับงานศิลปะและโปสเตอร์ที่ปรากฏอยู่ Anguirus ถูกจินตนาการว่ากระดองของมันแยกออกเป็น 2 ชิ้นแล้วหงายออกมาในตอนแรกชุดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนถึงสิ่งนี้แต่กระดองของมันจะหลุดออกจากกันทุกครั้งที่มันขยับในที่สุดมันก็รวมเข้าด้วยกันเป็นชิ้นเดียว อย่างไรก็ตาม ฉากการต่อสู้ระหว่าง Anguirus และก็อดซิลล่าที่ท่าเรือโอซาก้านั้นถูกถ่ายทำก่อนที่กระดองจะต่อกัน และนั่นจึงทำให้เห็นกระดองที่แยกจากกันเป็น2ชิ้นได้ในระหว่างฉากและภาพโปรโมตต่างๆที่ปรากฏออกมากระดองของชุด Anguirus มีน้ำหนักอยู่ที่ 11.25 กิโลกรัมและทำให้นักแสดงชุดสูทคุณคาซึมิ เทสึกะประสบปัญหาในการยืนขึ้นขณะสวมใส่ชุดนี้ ส่วนหัวของแองกิลัสดั้งเดิมนั้นประกอบไปด้วยกะโหลกศีรษะและปากที่เปิดปิดและมีการแสดงสีหน้าด้วยวิธีทั้งหมดนี้จึงใช้การควบคุมแบบหุ่นมือหนามบนหลังของแองกิลัสถูกสร้างขึ้นจากกระดาษที่พันเข้าด้วยกันให้ดูเหมือนกับหนามแหลมและทาสีทับด้วยเหตุนี้หนามจึงดูอ่อนนุ่มและมีแนวโน้มที่จะเสียหายระหว่างการถ่ายทำฉากต่อสู้วิศวกรด้านการสร้างแบบจำลองคุณเอโซไคไมได้กล่าวว่าการซ่อมแซมหนามนั้นเป็นเรื่องยากสีของชุดแองกิลัสดั้งเดิมนั้นไม่ชัดเจนเนื่องจากในภาพยนตร์ถ่ายทำเป็นแบบขาวดำตามคำบอกเล่าของคุณมาซาโอะยากิชุดนี้เป็นสีเขียวมรกตอ่อนแองกิลัสรุ่นที่ 2 การกลับมาของแองกิลัสใน Destroy All Monsters 13 ปีหลังจาก Godzilla Raids Again ชุดใหม่ของแองกิลัสได้ถูกสร้างขึ้นมาออกแบบโดยคุณโนบุยุกิ ยาซึมารุด้านหลังชุดใหม่ประกอบไปด้วยหนังในขณะที่หนามทำมาจากไม้บันซ่าขัดเงาและทาสีด้วยเรซินชุดนี้สวมโดยคุณฮิโรชิ เซกิตะและคุณทาดาอากิ วาตานาเบะนอกจากชุดแล้วยังมีการสร้างโมเดลจิ๋วของแองกิลัสเพื่อนำมาใช้ก่อนฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่อาโอกิกาฮาระชุดแองกิลัสจาก Destroy All Monsters ถูกนำกลับมาและไม่มีการเปลี่ยนแปลงใน Godzilla vs. Gigan และถูกนำมาใช้เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs. Mecha Godzilla ในปี 1974 เมื่อถึงจุดนี้เขาของมันก็ทรุดลงและสั้นลงอย่างมากในขณะที่ฟันขนาดใหญ่ได้ถูกถอดออกตามคำบอกกล่าวของคุณคินิจิ คุซึมินักแสดงชุดสูทของแองกิลัสซึ่งรับบทเป็นคิงซีซ่าระบุว่าชุดแองกิลัสนั้นเน่าเปื่อยมากจนด้านในของชุดมีความเหนียวและหลุดออกจากกันและยังต้องทาแป้งที่เท้าของชุดเพื่อที่เขาจะสามารถใช้มันต่อได้แองกิลัสในยุคมิเลเนียมตัวของมันจะถูกนำกลับมาอีกครั้งสำหรับภาพยนตร์ครบรอบ 50 ปีใน Godzilla Final War 30 ปีหลังจากการปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดมันได้รับการออกแบบโดยคุณชินจิ นิชิกาวะและมีการสร้างชุดใหม่ให้กับมันซึ่งดูแตกต่างจากการออกแบบครั้งก่อนและคนที่มีประสบการณ์ในการใส่ชุดสูทซูเปอร์เซนไตโทชิฮิโร่ โอกุระรับบทเป็นแองกิลัสในภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับ Godzilla Singular Point แองกิลัสได้รับการออกแบบโดยศิลปินออกแบบไคจู เอจิ ยามาโมริ เขากล่าวว่าผมคิดว่ากระดูกสันหลังของแองกิโลซอรัสเดิมทีได้รับการออกแบบให้หันไปทางด้านหลังศีรษะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีจากด้านหลังดังนั้นสำหรับแองกิลัสกระดูกของมันจะชี้ไปทางด้านหน้าเพื่อทำการโจมตีศัตรูที่เข้ามาจากด้านหน้าของมันคุณยามาโมริยังคงรูปแบบเดิมตรงจมูกและกรามที่โค้งจากการออกแบบของโชวะแองกิลัสเนื่องจากเขาพบว่าทั้งสองลักษณะนี้มันน่าจดจำตั้งแต่เขายังเป็นเด็กจากนั้น ภาพร่างของยามาโมริก็ถูกส่งไปให้คุณยูจิ คาเนโกะเป็นผู้กำหนดสีและพื้นผิวให้กับการออกแบบ บริษัท Orange ได้ทำการสร้างแบบจำลองและแอนิเมชันของ Anguirus เนื่องจากทีม Visual Effect ได้รับอิสระในการสรรสร้าง ในการออกแบบเกราะป้องกันและความสามารถรับรู้ล่วงหน้าของ Anguirus พวกเขาได้ทดสอบวิธีการต่างๆ เช่น อนุภาพที่ลอยอยู่รอบๆตัวของมัน ก่อนที่จะตกลงบนรูปแบบสีรุ้งที่ส่องแสงไปในทิศทางของการโจมตี ที่กำลังจะเข้ามาถึงตัวของมัน Anguirus เป็นสัตว์เลื้อยคลานสี่ขาที่มีความแข็งแกร่ง และมีลักษณะคล้ายกับแองกิโลซอรัส โดยการออกแบบตรงด้านหลังของมันจะมีลักษณะที่คล้ายกับตัวนิ่ม เม่น และจระเข้ และมีเขาโค้งด้านในหลายอันที่อยู่บนหัว และมีนอสั้นๆเพียงอันเดียวที่อยู่ตรงปลายจมูก ใบหน้าของมันยาว บวมและยื่นออกมาเหมือนจระเข้ มีฟันขนาดใหญ่ 2 อัน และมีฟันซี่หยักเล็กๆ ที่เรียงเป็นแถวตามมา กระดองของมันเต็มไปด้วยหนามแหลมมากมาย หางของ Anguirus มีหนามแหลมและยาวกว่าลำตัว ขาหลังของมันจะยาวกว่าขาหน้า ทำให้มันสามารถยืนตัวตรงได้ แต่มันมักจะเดินสี่ขาเป็นหลัก Anguirus ใน Final War มีความแตกต่างจากฉบับเก่าเป็นอย่างมาก ผิวของมันเป็นสีเทาที่สว่างกว่า และมีหนามแหลมสีเหลือง Anguirus ตัวนี้มีจมูกที่สั้นกว่า และเหมือนสัตว์เลื้อยคลานเลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่า ตรงบริเวณส่วนท้องของมันมีเกาะที่มีลายคล้ายกับอิฐ นอกจากนี้ยังมีหนามแหลมที่แขนและขา และปลายหางมีหนามเช่นกัน Anguirus Singular Point ในเวอร์ชันนี้ยังคงรักษาดีไซน์แบบดั้งเดิมทั้งส่วนหัวเอาไว้ โดยมีจมูกที่ยาวและโค้งลงด้วยนอตรงจมูก แต่มีหนามแหลมพาดผ่านหน้าผากของมัน จนกลายเป็นหนามขนาดใหญ่ 5 อันที่ด้านหลังศีรษะ และยังคงมีหนามแหลมมากขึ้นเรื่อยๆ Anguirus มีฟัน 2 แถว ชุดแรกจะอยู่นอกปาก และอีกชุดหนึ่งจะวิ่งตามกราม เหมือนฟันทั่วไป ลิ้นของมันมีความคล้ายกับของนกเพนกวิน ตรงคอของ Anguirus จะขยายใหญ่ขึ้นโดยมีหนามแหลมเรียงเป็นแถวลงมาตรงกลาง และมีการแบ่งส่วนที่เชื่อมต่อกับหนามแหลมเหล่านี้ ร่างของมันใหญ่โตและโค้งมนด้วยขาหุ้มเกราะหนา ขาหน้ายาวกว่าขาหลัง กระดองของมันปกคลุมทั้งหลัง และห้อยออกจากร่างกาย มีหนามแหลม3แถวพาดผ่านแต่ละข้างของคอ ในขณะที่กระดูกเรียบ5แถวปกคลุมด้านหลังคอ และเปลี่ยนแถวที่มีหนาม7หนาม Anguirus มีสีน้ำตาลและมีใต้ท้องเป็นสีแดง ในขณะที่ฟัน กระดูก และคอส่วนล่างมีสีขาว ปลายจมูกของ Anguirus จะมีสีน้ำตาลอ่อน เดือยทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังของมัน มีสีน้ำตาลอ่อนเฉดเดียวกันหมด Anguirus ตัวแรกได้รับการกล่าวขานว่าเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร แม้ว่าแองกิโลซอรัสในชีวิตจริงจะเป็นสัตว์กินพืช มีการบอกกล่าวว่ามันมีอาการที่ก้าวร้าวอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งนี้จะเห็นได้จากการที่มันเข้าโจมตีก็อดซิลล่า Anguirus รุ่นที่ 2 เป็นไคจูที่มีความดุร้าย และมันชอบในการต่อสู้ แม้จะมีนิสัยที่ดุร้าย แต่ Anguirus ก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นมิตรกับก็อดซิลล่า โดยเฉพาะ Godzilla vs Mecha Godzilla ที่มันสัมผัสได้ว่าก็อดซิลล่าที่อยู่ตรงหน้ามันนั้นเป็นตัวปลอม Anguirus ใน Final War มันถูกควบคุมจิตใจ และถูกสั่งการให้เข้าทำลายเมืองหลวง ภายใต้คำสั่งของซีเรียนส์ก่อนที่ภายหลังมันจะเข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่า ใน Singular Point Anguirus เป็นไคจูที่ขี้สงสัย มันจะเข้าหาสิ่งต่างๆที่มันพบเจอ เมื่อถูกยั่วยุหรือได้รับบาดเจ็บ Anguirus จะมีความก้าวร้าวสูง และเข้าโจมตีใส่วัตถุหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้เคียง ในยุคโชวะ Godzilla Raids Again เหตุการณ์จะเล่าถึงนักบินคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโชอิจิ ซึกิโอกะ ได้บินลงจอดที่เกาะอิวาโตะ แต่กลับพบเข้ากับ Anguirus ที่มันกำลังต่อสู้อยู่กับก็อดซิลล่า หลังจากนั้นพวกมันก็ได้พลัดตกลงทะเลและหายไป โชอิจิได้รายงานเรื่องนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ และมีรายละเอียดระบุว่า Anguirus เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกับก็อดซิลล่า มันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยระเบิดนิวเคลียร์หน่วย JSDF ได้เตรียมแผนการโดยทำการปิดไฟภายในเมือง และใช้พลุเพื่อดึงดูดก็อดซิลล่าให้ออกมา แต่เมื่อกลุ่มนักโทษได้หลบหนีออกมาจากรถบัส ในขณะที่กำลังจะอพยพ กลุ่มตำรวจจึงไล่ล่าพวกเขา จนจบลงด้วยการที่รถได้ชนเข้ากับโรงงาน ก่อให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ ไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็วและดึงดูดทั้งก็อดซิลล่าและ Anguirus เข้าสู่โอซาก้า พวกมันได้เข้ามาต่อสู้กัน เหล่าไคจูได้เข้ามาทำลายเมืองจนไปถึงปราสาทโอซาก้าก็อดซิลล่าเข้าโจมตี Anguirus ด้วยการกัด ทำให้ Anguirus ได้ตายลง และชัยชนะก็ตกเป็นของก็อดซิลล่า Destroy All Monsters Anguirus ตัวที่ 2 อาศัยอยู่บนเกาะสัตว์ประหลาด มันได้กลายมาเป็นเพื่อนกับก็อดซิลล่า หลังจากการลุกลานของเอเลี่ยนที่มีแผนการยึดครองโลก และได้เข้าควบคุมเหล่าไคจู Anguirus ได้ถูกสั่งให้เข้าโจมตีเมืองต่างๆทั่วโลกพร้อมกับไคจูตัวอื่นๆ ก่อนที่ภายหลังมนุษย์จะสามารถทำลายเครื่องควบคุมลงได้ และเอเลี่ยนก็ได้ส่งคิงกิโดล่าเข้ามาจัดการกับเหล่าไคจู แต่กลับเป็นว่ามันนั้นถูกจัดการเสียเอง ใน All Monster Attack ในภาคนี้ Anguirus จะเป็นหนึ่งในไคจูที่ปรากฏตัวอยู่ในความฝันของอิชิโร่ มิกิ Godzilla vs ไกแกน ตัวของ Anguirus ได้เข้าช่วยเหลือก็อดซิลล่าและเข้าต่อสู้กับไกแกนและคิงกิโดล่าก่อนที่ไคจูทั้งสองจะจัดการกับพวกมันลงได้ Godzilla vs Megalon Anguirus ได้พักผ่อนบนเกาะสัตว์ประหลาดพร้อมกับก็อดซิลล่าและโรแดน เมื่อมีการทดสอบนิวเคลียร์ที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายพันไมล์ในหมู่เกาะทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เมื่อเกาะเริ่มแยกออกเป็นสองซีกก็อดซิลล่าและ Anguirus ก็ได้พยายามหลบหนี ตัวของก็อดซิลล่าสามารถหนีลงทะเลได้ แต่ Anguirus ก็เกิดพลาดและตกลงไปในรอยแยก ใน Godzilla vs Mecha Godzilla หลังจากที่หายตัวไปในรอยแยก Anguirus มันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มันจึงได้ขุดไปยังแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่น เพื่อค้นหาก็อดซิลล่า มันสัมผัสได้ว่าก็อดซิลล่าที่ปรากฏตัวนั้นไม่ใช่เพื่อนของมัน และมันก็ถูกก็อดซิลล่าตัวปลอมเข้ามาทำลาย และทำการหักกรามของ Anguirus จนทำให้มันต้องหลบหนีไป ยุคเฮเซ มันจะปรากฏตัวใน Get Going Godzilla ยุคมิเลเนียม Anguirus จะอยู่ภายใต้การควบคุมของซีเรียน และถูกส่งไปยังจีน และโจมตีเซี่ยงไฮ้ มันถูกโจมตีโดยคาริว ขณะที่มันเตรียมตัวที่จะเข้าปะทะอีกครั้ง มันก็ถูกซีเลียนเรียกกลับมาตามคำสั่ง เมื่อผู้ควบคุมแพลเน็ต X สังหารผู้บัญชาการและขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ Anguirus ก็ถูกนำกลับมาที่เซี่ยงไฮ้และทำลายคาริว ด้วยการกระแทกเข้าใส่มัน หลังจากที่ก็อดซิลล่าได้รับการปลดปล่อย Anguirus ก็ถูกส่งไปยังชนบทของญี่ปุ่น พร้อมกับโรแดนและคิงซีซ่า และรอที่จะเผชิญหน้ากับก็อดซิลล่า เมื่อก็อดซิลล่ามาถึง Anguirus ก็ได้เข้าต่อสู้ทันที แต่มันก็ถูกจัดการลงโดยการเตะมันใส่คิงซีซ่าและโรแดน ทำให้ไคจูทั้ง 3 ตัวต้องพ่ายแพ้ไป ในยุคเรวะ Godzilla Planet of the Monsters Anguirus ปรากฏตัวครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน ปี 2005 และโจมตีปักกิ่ง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 8.2 ล้านคน ควบคู่ไปกับโรแดน และท้ายที่สุด ไคจูทั้งสองก็ถูกสังหารโดยอาวุธชีวภาพของจีน เฮโดรา ส่งผลทำให้พวกมันเหลือแต่กระดูก Godzilla Singular Point Gutbuster หลังจากการตายของฝูงโรแดน ซากของพวกมันก็ถูกรวบรวมเพื่อการวิจัยและทำการกำจัดทิ้ง Anguirus ได้พบเข้ากับซากของโรแดน จึงได้ขโมยซากของมันไปกินในป่า จากนั้นมันได้เดินทางไปยังทางหลวงที่อยู่ใกล้ๆ และเข้าทำร้ายผู้คนแถวนั้น ทหารถูกส่งไปตรวจสอบ โดยเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือโรแดนที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้มีทหารคนหนึ่งได้พบเข้ากับไคจูหุ้มเกราะเทียริส ยุนอาริคาวาพบกับ Anguirus ที่อยู่ในหุบเขาโดยบังเอิญ ในตอนแรกมันสนใจและอยากรู้เกี่ยวกับยุน การมาถึงของฮาเบรุ ไค และนักล่าอีก2คนทำให้ไคจูตกใจนายพรานคนหนึ่งได้ยิงปืนใส่มัน แต่กระสุนที่เขายิงออกมานั้น ก็ถูกเบี่ยงเบนไปโดยความสามารถของมัน ทำให้ทุกคนเสียสมาธิ นานพอที่จะให้มันหลบหนีไป จากนั้นไม่กี่วันก็ได้มีการจัดกิจกรรมตามล่า Anguirus โดยนายกเทศมนตรีของเมือง และพวกยุนก็ได้เตรียมเจ็ตจากัวสำหรับรับมือ เพียงไม่นานมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และไล่ตามรถบรรทุก โดยมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น ได้มีการใช้ฉมวกในการโจมตี แต่ก็ถูกหักเหด้วยเกราะป้องกันกับการรับรู้ล่วงหน้า ขณะที่ Anguirus กำลังจะทำการโจมตี โกโรก็ได้เข้ามาแทรกแซงด้วยเจ็ตจากัวและเตรียมที่จะต่อสู้กับไคจู เอนแฟติโก Anguirus ได้เข้าต่อสู้กับเจ็ตจากัวจนมันสามารถชนะเจ้าหุ่นยนต์ลงได้ จากนั้นมันได้อาละวาดตรงเต็นท์ต่อ จนกระทั่งเจ็ตจากัวได้พุ่งเข้ามาโจมตีมันอีกครั้ง ด้วยฉมวกทำให้มันนอนแน่นิ่งลงไป นายกเทศมนตรีได้ถือโอกาสอวดอ้างวิธีการจัดการกับภัยคุกคามดังกล่าว ขณะที่กำลังจะถ่ายรูปจู่ๆ Anguirus ก็ได้ตื่นขึ้นและออกอาละวาดจนจัดการกับเจ็ตจากัวลงได้ และทำให้โกโรกระเด็นออกมา ยุนและ AI ได้เข้าควบคุมเจ็ตจากัวและเริ่มการหลอกล่อมัน จนกระทั่งตัวของมันได้กระโดดทำให้เจ็ตจากัวมีโอกาสยิง Anguirus เข้าที่หัวของมันทำให้มันได้ตายลง ความทนทาน หนามที่แหลมคมและหนังหุ้มเกราะของ Anguirus ทำให้มันต้านทานการโจมตีของศัตรูได้อย่างดี สามารถต้านทานการโจมตีของก็อดซิลล่า คิงกิโดรา ไกแกน และก็อดซิลล่าตัวปลอมได้ ความทนทานของ Anguirus ยังถูกเน้นไว้ใน comic Godzilla Ruler of Earth หลังจากถูกเมกากอดซิลล่าทำให้เกือบตาย แต่มันก็ฟื้นฟูตัวเองอย่างรวดเร็วและเข้าช่วยเหลือก็อดซิลล่าในการต่อสู้ทันที Anguirus Ball ในวิดีโอเกม Godzilla หลายเกม และในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Final War Anguirus จะแสดงให้เห็นว่าสามารถถอยกลับเข้าไปในกระดองของมัน และขดตัวเป็นลูกบอลได้ ทำให้เดินทางได้อย่างรวดเร็ว และสร้างความเสียหายให้กับอาคาร และศัตรูด้วยหนามแหลมที่ติดอยู่บนตัวของมัน Energy Spike และ Thunderball ในวิดีโอเกมของ Godzilla Anguirus จะแสดงการโจมตีด้วยความโกรธที่แตกต่างกัน 2 แบบ แบบแรกจะอยู่ในเกม Godzilla Destroy All Monster Melee แสดงให้เห็นว่า Anguirus จะกระโดดขึ้นไปในอากาศ และขดตัวเป็นลูกบอล และยิง Energy Spike สีแดง ขณะหมุนตัวอยู่กลางอากาศ และครั้งที่ 2 จะอยู่ในเกม Godzilla Save the Earth เรียกท่านี้ว่า Thunderball ลักษณะการโจมตีจะคล้ายกับ Anguirus Ball แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ชาร์จพลังงานเป็นสีแดง Rotating Disc ในฉบับมังงะ Anguirus จะหดตัวเข้าไปและหมุนไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ในขณะที่หมุนด้วยความเร็วสูง ทำให้ร่างกายมีรูปร่างคล้ายกับแผ่นดิสที่คมจนสามารถตัดได้ ความสามารถใน Singular Point Precognitive Shield Anguirus สามารถมองเห็นอนาคตได้ในระยะเวลาสั้นๆ โดยการสั่นเดือยแหลมเพื่อสร้างสนามพลังงาน สนามพลังงานที่ตามมายังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันการโจมตีด้วยการดูดซับพลังงาน กระสุนทุกชนิดที่โจมตีมาจะถูกเบี่ยงเบนออกไป และการเห็นอนาคตของ Anguirus ยังสามารถเล็งกระสุนที่เบี่ยงเบนมากลับไปหาผู้ใช้ของมันได้ Clubbed Tail อาวุธที่อันตรายที่สุดของ Anguirus คือหาง การฟาดหางหนึ่งครั้งทำให้หัวของเจ็ตจากัวหลุดออกมา และครั้งที่ 2 ก็ใช้ในการโจมตีใส่เจ็ตจากัวจนลอยขึ้น ในเกม Browser Godzilla Singular Point Escape Radio Wave Monster Rodan Anguirus สามารถปล่อยหนามแหลมออกมาจากหลังของมันได้ Anguirus เป็นไคจูตัวที่ 2 ในซีรีส์ Godzilla และเป็นศัตรูตัวแรกของ Godzilla Anguirus โรแดน และคิงซีซ่าเป็นไคจูเพียงไม่กี่ตัวที่ Godzilla ไว้ชีวิตไว้ใน Godzilla Final Wars Anguirus ได้รับสิทธิ์ในการปรากฏตัวใน Godzilla Against Mecha Godzilla และ Godzilla Tokyo SOS ในขณะที่ชื่อของมันปรากฏเป็นหนึ่งในถัง DNA ในฉากหลังเครดิตสำหรับภาพยนตร์เรื่องหลัง มิเชล เดอเฮอร์ตี้ผู้กำกับ Godzilla King of the Monsters กล่าวว่าโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตที่มีความอาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็น Anguirus นั้นสามารถมองเห็นได้ในเวลาสั้นๆ ในช็อตเดียว ตรงถ้ำใต้น้ำของ Godzilla นอกจากนี้ยังมีการบอกว่า Anguirus ยังปรากฏใน concept art ของฉากสุดท้ายในภาพยนตร์ ซึ่งตีพิมพ์ใน The Art of Godzilla King of the Monster เช่นเดียวกับไคจูอื่นๆ เช่น ไกแกน และกาเมล่า เดอะเฮอร์ตี้กล่าวว่า เราเคยคิดที่จะใช้ไคจูตัวอื่นๆของโทโฮ เพิ่มเติมเพื่อให้พวกมันได้ปรากฏตัวออกมา แต่ไคจูทุกตัวของโทโฮมีป้ายราคาของมันติดอยู่ มันเป็นทางเลือกที่จะจ่ายเงินเพิ่ม เพียงเพื่อซื้อสิทธิ์สำหรับไคจูเหล่านี้ ในการปรากฏบนจอไม่กี่วินาที หรือเปิดรับโอกาสและความท้าทายในการสร้างพวกไคจูชนิดใหม่ๆ สตีฟ บิเซตได้สร้าง concept art ไคจูตัวแทนสำหรับ Anguirus ในระหว่างการพัฒนา comic Godzilla King of the Monster Special ของ Dark Horse ในปี 1987 ร่วมกับตัวอื่นๆ เช่น มอธราและคิงกิโดราในขณะที่มอธราและคิงกิโดราถูกปัดทิ้ง Anguirus ซึ่งเดิมทีจะถูกเรียกว่าเกตเทอร์เทอร์ได้รับการดัดแปลงเล็กน้อยให้เป็นไคจูคามาเคลัสและจะปรากฏตัวเป็นภาพย้อนหลังในการ์ตูน comic ในซีรีส์ซูเปอร์เซนไตโกเซเซนไตไดเรนเจอร์และซูเปอร์เมทิคอลชีสเบสไดมุเกนขนาดอยู่ในร่างเต่าจะใช้เสียงคำรามของ Anguirus การปรากฏตัวของ Anguirus ใน Godzilla Final War มันเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดและหนักที่สุด การใช้เดือยของ Anguirus น่าจะเป็นการแสดงความเคารพต่อ Anguirus ฉบับแรกสุด แต่แนวคิดเดิมตั้งใจว่าจะให้มันมีกระดองแยก แต่เนื่องจากความซับซ้อนกับชุด และกระดองจึงถูกรวมเข้าด้วยกันเป็นชิ้นเดียว และนี่ก็คือแฟ้มของ Anguirus คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ทางใต้คอมเมนต์หรือจะเป็นลิงก์ Facebook ที่ทางช่องเราสร้างไว้ เพื่อให้แฟ้ม monster มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น โปรดช่วยกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนให้แอดมินมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้ พวกเรา The Owl File จะเอาแฟ้มใหม่มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันอีกนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวอื่นๆก่อนหน้านี้ได้ ตามที่ขึ้นมาได้เลยนะครับ